สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันรู้ทันภัยความดันสูงของเรานะคะ เข้าไปหน้าแอปเลยค่ะ ค่ะ พอเข้ามาที่หน้าแอปพลิเคชันแล้วนะคะ เราก็จะเห็นเมนูต่างๆนะคะ เมนูแรกของเรานะคะจะเป็น e-health หรือว่า Electronic Health สามารถตรวจเช็คค่าความดันโลหิตสูงทั้งตัวบนตัวล่างได้ แล้วก็ผลทางห้องปฏิบัติการการทำงานของไตนะคะ แล้วก็ระดับไขมันในเลือดได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะลองใส่ค่าให้ดูนะคะ ค่าแรกนะคะจะเป็นค่าความดันโลหิตสูงตัวบนนะคะจะลองใส่ 145 แล้วก็ตัวข้างล่างนะคะจะใส่ 96 นะคะ แปลผลออกมานะคะ ค่ะ นี่คือแอปพลิเคชันของเรานะคะ ก็จะแปลผลว่ามีระดับสูงมากควรพบแพทย์นะคะ หรือว่ามีอาการปวดศีรษะบริเวณท้ายทอยนะคะ จะมีคำแนะนำให้ทันทีเลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นค่าการทำงานของไตนะคะ จะใส่ค่า BUN อยู่ที่ 22 นะคะ แล้วก็จะใส่ค่าครีเอตินินอยู่ที่ 1.5 แล้วก็ GFR อยู่ที่ 60 นะคะ ค่ะ ค่าก็จะออกมาแล้วก็ให้คำแนะนำทุกค่าเลยนะคะ จะมีคำแนะนำให้ทุกค่าค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น e-health ของเรานะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นความรู้ของโรคความดันโลหิตสูงนะคะ ภายในแอปของเราก็จะมีบอกทั้งหมดเลยนะคะ เกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูงนะคะ นี่นะคะ จะเกี่ยวกับความหมายต่างๆ ของโรคความดันโลหิตสูงนะคะ แล้วก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดนะคะ ในแอปของเราก็จะบอกทั้งหมดเลยนะคะ ปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะคะ แล้วก็จะเป็นภาวะแทรกซ้อนนะคะ ภาวะแทรกซ้อนในแอปของเราก็จะบอกค่ะ อันตรายจากโรคความดันโลหิตสูงต่างๆ ที่ส่งผลต่อหัวใจตานะคะ แอปของเราก็จะบอกหมดเลยนะคะ ค่ะ แล้วต่อมาจะเป็นการรักษานะคะ การรักษาในแอปของเราก็จะบอกทั้งการรักษาด้วยยา แล้วก็การรักษาโดยไม่ใช้ยานะคะ ในแอปของเรามีบอกหมดเลยนะคะ แล้วก็การป้องกันค่ะ เนี่ยค่ะ ในแอปของเราก็จะมีบอกทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นคณะผู้จัดทำค่ะ คณะผู้จัดทำของเราก็จะมีรายชื่อดังนี้ค่ะ